หมังน้อยตู้ๆ ด้วยหมังน้อยอ่ะ
โอเค พอเลยนะ
บ่หมังน้อย
ยกมาเบิดสมุน
มันสิสุกอยู่บ่เนาะ
สวัสดีคุณแม่
ร้อนอย่าพ่อ
แช่มันก็บ่ทันในแล้วเฮ้ย
สบาย
สบายดี
สบายดีพี่น้อง สบายดีพี่น้อง
พี่น้องจ๋า ออกมานาก็บ่ได้มีหยังดอก กินอีกแล้ว มีแนวกินอีกแล้ว คุณแม่สิห่อข้าวต้มข้าวใหม่พี่น้องจ๋า
ต้มว่าจะไปวัดมื้ออื่นไปปงชุบ
ไปวัดซะอีกยาย
นี่แหละ มีใครอีกเลย ปงมื้ออื่นนี่นะ ปง
บ้านน้องแดง น้องแดง
ปงศพยาทาน
เขาปงมื้อไหน
เพิ่นสิห่อข้าวต้มมัดเนาะ กล้วยสุก แล้วก็ในถั่ว ในถั่วก็หางกา อันนี้
เขาเคลื่อนศพ
หางกะเซาออกมาจากหมากมัน ถั่วแดงผสมถั่วเขียว ถั่วขาวพี่น้องจ๋า
บ่ต้มมันสิสุกอยู่บ่
เขาฮ้องว่าแดงเล็ก
สุก เพราะว่ามันบ่ทันได้แห้งคัก เขาฮ้องก็เก็บมาเด้
แม่ซุ่มหนักก็ได้
ป้าด นี่เขาสิห่อบ่แม่น
ห่อมันก็สุก
ของหินก็มี
เขาบ่พัดซ้ำนี่
แซ่บบ่มี
เออ เอาไว้ ไว้
มันมา
แล้ว
มันเหยียบสกิดิบ่เต็มถ้วยกัน เขาก็ลืมโทรบอกเขาเนาะ ออกมาก็
สบายดี สบายดี ช่วงบ่ายพี่น้องจ๋า ออกมาแต่บ้าน สร้าง เขาไปเบิ่งสร้างเฮ็ดร้านขายน้ำเซาแสงเพิ่นนี่แหละ เฮ็ดแล้วแล้ว ออกมานาเขาเจ้ากินข้าวแล้ว บ่ได้จนว่าบ่าย กินข้าวต้มเป็ด ลาบเป็ดว่าซั่น มาแล้วบ่เห็นต้มเป็ดเบิดเรียบร้อย ว่าหลายคนกิน นี่แหละ อันนี้ฮะก็เฮ็ดแล้วก็จะเป็นหวานมัน มันมื้อนั้นแหละพี่น้อง นึ่งไว้ นึ่งแล้วก็ใส่ตู้ไว้ แล้วฮะก็มาเฮ็ดหวาน ใส่กะทิหอมๆ เข้มข้นเนาะ มันผุดีเด้ เดี๋ยวกินแล้วก็สิเข้าในเมืองต่อพี่น้อง อันนี้เขาเอิ้นมันหยังบ่
ดอกน้ำบ่ได้
คืออยากเห็นยายรวยซื้อสาคูมาบ่ได้ต้มบ่ยายรวย
บ่มักของมันแล้วก็ต้ม มันแซ่บไหมพี่น้องบ่ได้จัก
บ่แนวกิน
บ่เน่าบ่
พอแล้วพี่น้อง ปะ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 ไปกิน
กินหยัง
กินหวานมัน คุณยายกินบ่
กินแล้ว กินแล้ว แล้ว
กินแล้วบ่ ทันทีกิน อ่ะ ไผอยากก็ตักเอานี่ ตักใส่อัน
กันบ่
ตักใส่ถ้วย
เดี๋ยวบ่อิ่มอีกแล้ว
หวานมันภาษาอังกฤษว่าอย่างไรทำฮะ
หวานมัน
หวานมันภาษาอังกฤษว่า Monday เอาแม่นบ่
Monday
Monday เขาเอิ้นว่าถามหามัน
มันอยู่ต้น
ใครจะกินนี่
ในการชิมอน
จัดแม่นบ่
จัน
Monday เออ Sunday วันอาทิตย์จ้ะ
Monday นะวันจันทร์แม่นบ่ไหม
แม่
ถ้าแซ่บ day เด้ซะ
แซ่บก็กินต่อไป
Monday แซ่บ day
กินเข้าไป
ใครจะกินนี่
เอามาทำนี่ก็ยากเด้
เอามานั่งโลด
สบายดีพี่น้องยากจะกินอีกแล้วพี่น้อง
บ่วงพุ่นน่ะกินบ่ยายล้วน
มันคือรถเนาะ
อิ่มคือมายืดข้อซ่องอยู่
พอซองก็ยังมี
มานั่งข้างหลังพี่นั่งข้างหลัง
ผู้นั่งเขาก็
พี่มัน
บ่ได้นั่งเรากินดอก
เอากินบ่
เนี่ยเอาขนมโทษลง
พี่น้องสังเกตบ่ซิมอนรู้สึกว่าจอยลงตั้งแต่ไข่เนาะมันจอยลง
มึงเป็นโรค
จอยลงแล้วมันขาดสารอาหารบ่ว่าช่วงนี้ก็หัวหน้าบ่เคยพากินเลยฮะ
ขาดอาหาร
จับน้ำตาลอยู่มือนะนี่จะออกแห้งเหรอ
ออกแห้งแล้วก็ไล่กลับบ่เลี้ยงอาหารเด้
งดบ่
งดช่วงนี้ค่าใช้จ่ายหลายอายา
อย่ามาจาก
ทุกอย่างแพงเนาะแพง
ถ้าสิเอาพอบ่ถ้าต่ำยังอีกนะ
จับตัว
แล้วคุณยายเนี่ยบ่ได้เอาหมกทั่ว
ไปนั่งค่ะ
อันพาเก็บมาจากสวนนั่นเนี่ย
ไป
เออเขาเรียกอะไรแทนเรียกแล้วเรียกกับยังเลือกเต้ากอกเขาแล้ว
ซื้ออะไรมาดูว่ามีคน
ไปทำเนาะ
ขอบแบบเขาซื้อมามันเหลือง
คนจริงนะแม่มัน
บุญอันนั้นมัน
ว่านี่เนี่ยเราเทออกไงเอาหัวเราเก็บครบหรือเขาก็มา
เทออกมันมานั้นบ่ครบ
ไปทางเราขึ้นก็ได้
บ่ถามไปถาม
เดี๋ยวทำไม
เขาเชิดมันคือ
กับข้าวก็เป็นลาบป่ากับลาบเป็ด
มือเกี่ยวเขาเขามัดเขาเบิดนะ
เป็ดมันมา
แต่ว่าคนละคน
เฮ้ยเป็นยังแน่นสื่อยังแน่น
คอยไปได้ไปได้
เดียวกันแต่ว่าคนละคน
เจ้าแล้วบ้าพาไป
เฉพาะหน้าพวกใครที่ใครไป
เบิกกระลุกไม่มีข้าวแม่บอกแม่ไปซื้ออะไรน่าไป
จะไปยังจ้ะ
ถ้านำบ่ไปก็ได้สิไปกินมังกี้อันนั่นเจ้าน่ะบ่
จะไปยังท
ำ
เจ้าไปยัง
ให้มันไปตัดผมมาตัดให้มัน
ได้เกิด
ไปชื่อคือเอาคู่ละพันโลด
แม่ยินไปช่องเถื่อเราเกิดนะขาดดีละ
เอาไปมันมีปีกนะตื่นมาแล้วปิดปีกบินไปโรงเรียนโลด
ลาบป่า
มันยังไม่ได้ย่าง
หลับผู้ค่ายเจ้าเด้สาว
บอก
เพราะว่าลาบป่า
เพราะว่าเซ่น้ำยาเค็ม
โคตรแซ่บเด้อลาบปูข้าวแซ่บเอาให้ลาบปลาเพี้ย
หอมหอมมันยาเค็มเพราะว่าข่อยชิมคือว่าพอดีมันไปขวบอะไรเค็มตอนชิมดิบ
ลาบกระปูเอาคารวะลาบป่าลาบกระปู
เป็นไรนะคุณข้ามปากเจ็บ
บ่ได้ว่าอยากเค็ม
ดังๆเค็มบ่
กูเลยเนี่ยไปเบิร์ดไปใส่เงินพี่น้องเอ้ยเงินขายข้าว
เจลุนเจแหละ
คอยจะเอารถคอยสิไปดาว
ไปดาว
เอาที่มันมาได้ไปดาว
ดาวอังคารบ่
ไปเทิร์นก็ว่าพระจิว่าไปดาวมันพอใจน่ะไปเทิร์น
อันบอก
เจเล่ก็คายข่าวตั้งแต่บ่ทันได้แล้วเกี่ยวเข่าพี่น้องเอ้ย
เบิร์ดแล้ว ขายหัว
ราคาข้าวก็ลงแล้วบ่แม่นบ่
จะเข้าหาซิยังได้20ยังได้10อยู่
ได้บ่คือส่งของหัดมันลงแล้วบ่
ลงแล้วขึ้นแล้วเลย
เพราะว่ามันลง9 บาทแต่ทางบ้านตะพองละ8 บาทช่วงของงานนะช่วงนี้มันลง
ฝนจะตกพี่น้องมืดฟ้ามืดฝนมาละ
ไอ้อ้อยนั่นนี่บ่ต้องเห็น
มันนี่มืดฝนนี่พี่น้องมืดมากคือฝนที่ตกมื้อเช้านี่ก็ปกเป๊กปกเป๊กอยู่
หินลาย
เจ้าเงินไปถือเขา
ฝนตกน้ำดอกม่วง ดอกม่วงนะเพราะเขาก็เป็นน้อยใช่ว่าดอกม่วง
เอาเงินให้ซื้อ
โอ้ยจับ
แต่เก่ามันเป็นช่วงอันนั้นบ่แม่นบ่มีนา
มันเป็นไวเป็นคน
โล8 บาทกับเจ้ากับพี่เบิ้งกับเจ้าสิเลี้ยงคุ้มว่าคนบักหลายไงบอกข้าวโล8 บาทนะบ่เห็นหน้ากะย่าง
ยายลูนได้ยินข่าวจะไปซื้อทองคำใช่ไหม
แม่นบ่ได้ลง
ขายให้ตีผมมีเงินใช้เดี๋ยวเงินมันใช้ไปซื้อเขาผมไม่ขายนะโม
จับออกมาแล้วก็ดีไป
อย่าให้ฉันแสนะยายลุนนี่ฉันยังไม่จ่ายนะจะบอกให้
ว่าไปประมาณนี้ยังมีบ่นี่
เออ
นี่กระเทศได้เขาก็ผมไม่ขายเนาะขายยังไงเนาะ
พอมันหักบ่
โอ้ยของงามปีหนาบ่
ใจเย็นๆหัวหน้าเอ้ย
อย่านะ
ไปเลยซื้อแนวแซ่บๆมาฝากเนื้อซ้ำเลย
เอาอีกเลย
เอาเจ้า
ช่างบ่ได้ดาช่างช่างช่าง
เอา
เอานะเด้ออันนี้
ไปเห็นอยู่เนี่ยแซ่บๆนะปลาแดกแซ่บไหมอ่ะดิ
เออประเด็กเทพไหมน่ะแล้ว ลุงแซ่บไหมเลย
ซื้อมาให้เอาไว้ไหมบ่บ่ได้เฮ็ดหยังเลยซื้อปลาแดกแซ่บไหมเอ้ยร้อยจิกไว้แต่แจ่วเลย
คุณยายอะตำถั่วกระเลิงกระเลิง
แซ่บนะ
ตั้งแต่กระแซ่บนาอีกแล้ว
ยืนโทรศัพท์เนี่ยนะสิถ่ายเบื้องหลังไว้ให้เบิ่งนี่ ถ่ายอันพายืนมือกล้องอย่างเงี้ย
คือที่แต่สิ
ราคาเป็นลำลามอยู่ว่า
เงินบ่พอส่งกัน
คันสิตื่มอีก5 บาท20 บาทก็บ่มี
เงินบ่พ่อเขาเลยตั้งชิ้นส่วนส่ง
เออก็ตัดออกเงินบ่พอ
ต้องหมักนั่นน่ะ
แซ่บอยู่หวาน
บ่เราบ่เคยซื้อ
ไอ้เมยแบบซื้อส่งกะส่งกะซื้อ
ไม่ไปคุณยาย
เพิ่นหมากส่งเสือบ่ค่อยได้ซื้อหรอกมันเอฟซีฝากมาเพื่อนผู้นี้ฝากมา
เสื้อผ้าบ่ค่อยซื้อหรอกน้อยนักซื้อแบบว่า มันก็บ่ค่อยเปลืองนะ ใส่ส่วนใหญ่บางทีเขาฝากมาให้กับ เอาไปให้ผู้อื่นต่อ
มันหลายอะปั่นแบ่งปั่น
หลายแล้วก็อ่านสับ
พี่น้อง
มีหมดไว้
เอาโลดเอา
มือกวางศูนย์
นั่งยาย
มือกวางศูนย์
ยังไงก็แตก
ไม่ใช่มะกอกมันอ่ะ
ใช่
สิลองซิมอัน
เธอพูดอะไรนะเจ๊แสง
ตำถั่วยาย
มึงก็
ไปเนาะ
บ่ได้ซื้อ
บ่ได้ซิมแต่เอาผงนัวเพื่อกระนับเม็ดใส่
กาเอาแล้วพอ
10 เม็ด
แซ่บ
ดีแล้วกินพงนัวลายอ่ะ
พังนะคุณแม่ ตำบักถั่วคุณแม่เนี่ยมันเฮ็ดแจ๊ดแลดอยู่ แจ๊ดแลดเข้าใจคำว่าแจ๊ดแลดบ่มันไม่มีรสชาติ
แซ่บ
แซ่บแล้วเสีย
มาปิดใจจังหน่อยคุณยาย
ไปเพิ่มหน่วย
เครื่องหน่วย
ที่ว่าที่ใจหน่วยบดหน่วย
ถามว่ามันพออย่าง มันบ่พอจักอย่าง
บัดเบิ่งเบิ่งจาก
ขาดก้อนแซ่บ
เขาว่าเอาไปตะร้อยเอาไปตำมะขามแล้วก็บ่ใจ
เดี๋ยวจะลืมภาษาจังมา
ให้มันอยู่ในฉากนะ
ของพริกอยู่ในสา ใช้เครื่องหน่วยบ่เป็นหน่วยกับ2-3 เม็ดแต่ก็เจ็ดลงจาก2-3แป๊บ
จะเด็ดคือบอแซ่บบ่มีรสชาติ
ผู้คนที่ตกเหรอมืดมามืดมา
มันมาเลยท่านหนึ่ง
เอ๊ะ หนักลัง
กระเพาะคืนอย่างเงี้ย
ใส่ซูก็อยากครับใช่ป่ะขาเป็ดบักง่ายมาแล้วก็เหลือแฮมนี่
เบิดแล้ว
เนาะ
เนี่ย
คนหลายคนเนาะเบิดแล้ว
บอกซิมอนชอบกิน
จะกินยังหึ อยากยังกินบะหมูกระทะหรือกินยัง
บอกมาเร็ว
บอกไปไว้แม่เข้าเร็ว กินสิยังก็กินเบิด
อย่าเบิดเวลา
แต่ยังบอกว่าอยากกินปลาหมึกใช่
อ้าวปลาหมึกสับ
ปลาหมึกสาย
อันนี้มันค่ำแล้ว
แล้วมันอยู่สาย
ผู้อยู่เมืองไทย
ไปก็บ่ฮู้
เอาปลาหมึกไปให้ไอ้อีพ่อเลย
แพงมาก
ถามให้ไอ้เพื่อให้ไง
ไอ้พ่อซื้อไฟเลย
บ่เหมือนปลาหมึกใส่ปลาหมึกใส่
ปลาหมึกสายก็ว่าบ่แม่นปลาหมึกใส คันใจแพ็คคลิปเสร็จแต่สภาพพ่อเจ้าอันพี่น้องพ่อเจ้าข้อ
ปลาหมึกแบบแพงแบบนี้แพงแพงกว่ากุ้งอยู่จ้ะ
แพงกว่าหมูกระทะอีกบ่
ปลาหมึกทรายนะ กินกุ้งบ่ดีป่ะทำ กินยังสั
เมื่อปลาหมึกก็ขึ้นราคา
ฮะ
เป็นแนวแพง
ปลาหมึกทราย
เพิ่ม
กินเป็น
กุ้งก็ขึ้นราคา
ชื่อตัวหนึ่งก็พอ
คนละตัวนับเอาตัวบ่
เออ
แสงบ่ไปนำบ่ เออเออ เล็กน้อยก็สิไปนำบ่เนี่ย
ไป
ที่มันนางพับตาขยิบขยิบ
ขนาดติ่งขี้ก็แม่นไปเลยพี่น้อง
ไปสิพาไปขุดกบเนี่ยบ่มีเวลาแล่นนะแล่นนะ
เขาพูด
บ่มีกบ
พูดพูดบ้านพูด เขียดเต้น
ปีอะไรน่ะ มีอยู่ได้ค่ะไปกดได้ที่ได้ค่ะ
อีเก้าคนได้กระปุกคนของกบได้
รถกับนางอามาลาเพิ่นเอาไป ไปสวรรค์วะ
แม่น
ไปสวรรค์ ว่าสิไปในเมืองอยู่เพิ่นสิไปสวรรค์ก่อนเพิ่นกูไปบ่เฮิงดอกเพิ่นว่า
เด็กน้อยเดียวเดียวก็กลับ
ไปบ่เฮิงหัดไปยามใดน่ะบ่เคยว่าไม่มาแต่เว้นคันบ่มืดแล้วก็บ่มา
มื้อเช้า
อืม
บางเรียมคือว่า
เพิ่อฮอดมื้ออื่น
ไปแป๊บนึง
ไปก็บอกแบบ
เออก็ไปกับแป๊บหนึ่ง
ไปกับแป๊บนึง
ไปกับแป๊บหนึ่งเออ
ที่นางมาพี่น้อง
จะคุณไปเอาหยัง
เอาคน
ไปเอาผู้ใดอีกคือดูไปเอาแต่
อายา
เอาผู้ใหญ่หายบ่
เอา นางก็บอกว่า FC นาง
คือนางหลาย
แต่บ่รู้บ่มีบ่รู้ทั้งดอกจักผู้ใดบ่จัก
ที่ลาวเพิ่นน่ะมันไปหู
ที่อำมาลาแล้ว
เพิ่นน่ะฮู้เฮาแต่เฮาน่ะบ่ฮู้จักเพิ่นบ่เคยเห็นเพิ่นเพราะเพิ่นเคยเบิ่งเฮาแน่เพิ่นก็ฮู้
เบิ่งติดตามเฮานะ
บ่จนใหญ่คนนี่เขาเจ้ามาพี่น้อง มาหาจนใหญ่ที่แบบ ที่เฮาฮู้จักกันจังซี่นะเขาเจ้ามาแบบว่า เออก็ฮู้จัก แต่ว่าอำมาลาบางทีแบบว่า มานำอำมาลาก็บ่รู้บางทีเฮาก็บ่รู้นะจักผู้ใดเป็นผู้ใด ถ้าแบบว่าเคยคุยกันกับครอบครัวประจำมาที่ฮู้เบิด ถ้าคนอื่นมา
คือประชันน่ะ
คุยกับอำลาไปการชุนโตแบบว่าไปเที่ยวไทยจะพาไป
อันนี้คือ ว่าง่ายๆ FC อำมาลา ก็คือ FC อำมาลานางกับสีหูอยู่ผู้เดียวของนาง
มีคนเอาไปเจาะรถอะไรกันละ
ไปยังกันโอ้ย
เดี๋ยวกินข้าวแล้วสิพาเข้าในเมืองกันพี่น้องจ๋าไปหาซื้อของ ซื้อหลายๆอย่างเนาะ แล้วก็สิพาชาวแสงไปนำ ซื้อของก็จะมีเจแหละมียายรุ่นบอก ไปหลายคนโอ้ยนั่งนอกกันก็สู
เขานั่ง
ใครดอกบรรยากาศดี
พี่น้องจ๋า สิก็เก็บภาพบรรยากาศในเพจกันนี่ไปแล้วพี่น้อง
สบาย
สบายดี
สบาย
ดี